ครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับ นี่ครับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับจากจีนนะครับผลิตภัณฑ์ล่าสุดนะครับในตลาด รถ EV บ้านเราที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับยี่ห้อ BYD นะครับหรือว่า Build Your Dream นะครับ เป็นรถ จีนรถไฟฟ้า EV จีนล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเปิดตลาดในบ้านเรานะครับรถคันนี้ยังไม่ได้จำหน่ายนะครับก็เป็นการพรีวิวเบื้องต้นนะครับมีการเชิญสื่อมวลชนมาสัมผัสและทดสอบเบาๆกันก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 ที่จะถึงนี้นะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวแล้วก็ยังไม่ได้เคาะราคาขายกันนะครับรถคันนี้เป็นรถแบบ SUV นะครับขนาดน่าจะไซส์อยู่ที่ตลาดประมาณ segment B บวกนะครับก็คือเป็น B นั่นแหละฮะแต่รู้สึกว่าคันจะใหญ่นิดหนึ่งนะครับก็เลยให้เป็น B บวกหรือ B plus นะครับ BYD นะครับ Build Your Dream นะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า ATTO 3 นะครับ ATTO 3 นะครับเป็นรถ SUV ใน segment ที่ มีคู่แข่งหนาตาเหลือเกินนะครับแล้วก็ เข้ามานี่ก็เรียกเสียงฮือฮาพอสมควรสเปครถคร่าวๆเนี่ยยังไม่มีอะไร แจ้งออกมาชัดเจนนะครับจากบริษัทแล้วก็มีการเปิดตัวไปแล้วที่ตลาดออสเตรเลียคร่าวๆน่าจะเป็นรถที่มีขนาดแบตเตอรี่ประมาณ 60.4 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ ชาร์จเต็มนะครับสามารถทำระยะการวิ่งไกลได้ถึงประมาณ 400 กิโลเมตรปลายๆนะครับใช้เวลาในการ quick charge ประมาณ 30 นาทีสเปคดีทีเดียวนะครับแล้วก็การออกแบบภายนอกภายในก็ถือว่าค่อนข้างดีวันนี้เรามาสัมผัสเบื้องต้นกันคร่าวๆนะครับที่สนามปทุมสปีดเวย์นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราได้ทดลองรถคันนี้ ทำอะไรกันบ้างแล้วมันน่าใช้มันดีแค่ไหนแล้วราคาที่เปิดตัวมาจะเป็นยังไงไว้คอยติดตามกันต่อไปนะครับไปดูการขับขี่กันครับ รถคันนี้นะครับใช้ แบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับกำลัง ม้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ201แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ประมาณ320 นิวตันเมตรนะครับตอนนี้ผมอยู่ภายในรถแล้วนะครับก็ ถือว่าออกแบบได้ดีทีเดียวนะครับการใช้ material ต่างๆก็ถือว่ามีมาตรฐานทีเดียวนะครับในเรื่องของ คุณภาพของวัสดุนะครับแล้วก็ดีไซน์ภายในก็เก๋ไก๋นะครับไม่ใช่รถจีนในอดีตแล้วนะครับเป็นรถจีนยุคใหม่ที่ถือว่า ทำคุณภาพออกมาได้ทัดเทียมกับญี่ปุ่นและยุโรปทีเดียวนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ภายในไฮเทคทีเดียวนะครับจอนี่หมุนได้ด้วยนะฮะ หลังคา moonroof ก็ panoramic เปิด ได้กว้างนะครับ เกือบ 80% ของหลังคาเลยทีเดียวนะครับรับแสงแดดได้เต็มที่แล้วก็วัสดุหนังหรือว่า คอนโซลพวงมาลัยอะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะมีคุณภาพเกรดดีนะครับแล้วก็ ดีไซน์นะฮะดีไซน์ก็ กิ๊บเก๋ทันสมัยนะครับแล้วก็ดูดีทีเดียวนะครับตั้งแต่พวงมาลัยนะครับจอมาตรวัดต่างๆนะครับตั้งแต่จอหน้าปัดนี่ให้ feeling เหมือนขับโกคาร์ทเลยครับพวงมาลัยก็ทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็ ภายในต่างๆนะครับก็คุณ ถือว่าออกแบบได้กิ๊บเก๋นะฮะมี ดีไซน์ต่างๆตั้งแต่คอนโซลกลางนะครับคอนโซลหน้านะครับแผงข้างประตูทุกอย่างมีลูกเล่นนะครับแล้วดูทันสมัยหมดนะครับก็ ถือว่า พลิก ดีไซน์ จากจีนเดิมๆที่ดูเชยดูล้าสมัยนะฮะกลายเป็นรถที่ทันสมัยทีเดียวเชียวนะครับ เดี๋ยวไปดู handling เรื่องของการขับขี่กันครับ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากการทดลองขับแบบสั้นๆนะครับแล้วก็ได้ลองสมรรถนะในสนามนะครับถือว่าเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับในเรื่องของ ประสิทธิภาพการควบคุม handling ดีพวงมาลัยคมนะครับช่วงล่างหนึบสไตล์รถยุโรปทีเดียวนะครับแล้วก็ น่ากลัวทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับรถ EV ที่มีอยู่ในบ้านเรา ในตลาดเวลานี้มีอยู่ 2 รุ่น 2 ยี่ห้อด้วยกันนะครับอันนี้เป็น EV 100% ที่จะมาใหม่ในหลังจากวันที่ 10 เดือนตุลานี้นะครับถ้าราคาเซอร์ไพรส์นะครับต่ำกว่า 1.4 ล้าน ผมว่าพอขายได้นะครับแต่ถ้าเกิน 1.4 ล้านกลับบ้านได้เลยครับ นะฮะอยู่ที่ราคานะครับเงื่อนไขผมสรุปสั้นๆตรงนี้นะครับ วันนี้ก็คงต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ ACAR NEWS Online วชิระเรืองมาลัยลาไปก่อนสวัสดีครับ